กลัวไหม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 
ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ้านคือวิมานของเราตอนที่สามช้าจับหัวกอดเครื่องหมายคำพูดเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านเครื่องหมายคำพูดตื่นเช้ามาแฟนบอกว่าเครื่องหมายคำพูดเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยสงสัยจะต่างที่เครื่องหมายคำพูดแฟนบอกผมว่าเครื่องหมายคำพูดเราน่าจะนิมนต์พระมาทำบุญบ้านกันนะเพราะรู้สึกไม่สบายใจเลยจากเหตุการณ์เมื่อคืนเครื่องหมายคำพูดหลังจากแยกย้ายกันไปทำงานวันนั้นช่วงบ่ายๆแฟนก็โทรมาบอกว่าเขาชวนน้าเขากับหลานมาอยู่เป็นเพื่อนนะแกจะมาถึงเย็นนี่แหละบ้านหลังใหญ่อยู่กันสองคนมันยังไงไม่รู้มีคนอยู่กันเยอะๆจะได้รู้สึกดีหน่อยผมก็ถามว่าอ้าวแล้วนะไม่ทำงานหรือแฟนก็บอกว่านะแกเลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆก็เลยชวนแกมาช่วยทำความสะอาดบ้านด้วยมาเที่ยวด้วยตกเย็นผมกลับบ้านเจอแฟนกับญาติกับหลานนั่งเล่นกันอยู่ในบ้านพอแนะนำตัวกันเสร็จญาติแฟนก็อาสาจะทำอาหารให้กินนะคนนี้ฝีมือใช้ได้เลยครับทำกับข้าวได้กลิ่นหอมเรียกน้ำย่อยมากๆหลังจากกินข้าวกันเสร็จแฟนผมก็ไปล้างจานอยู่ในครัวส่วนน้าเขาก็เอาขยะไปทิ้งที่หน้าบ้านเรานั่งคุยกันอยู่สักพักน้ากับหลานก็ขอตัวขึ้นไปพักผ่อนที่ห้องนอนเล็กชั้นบนผมก็เลยบอกน้าไปว่าห้องน้ำชั้นบนชักโครกกับน้ำตรงอ่างล้างมือใช้ได้นะแต่ตรงฝักบัวเปิดแล้วน้ำไม่ไหลยังไงถ้าจะอาบน้ำก็มาอาบที่ชั้นล่างวันต่อมาผมกลับมาจากที่ทำงานเร็วเห็นบ้านเงียบๆก็สงสัยว่าน้ากับหลานไปไหนกันแต่สักพักก็ได้ยินเสียงน้ากับหลานเล่นกันหัวเราะกันเสียงดังผมก็เลยนั่งเล่นอยู่ชั้นล่างรอแฟนกลับจากที่ทำงานแต่พอได้ยินเสียงน้าหัวเราะกับหลานหลายหลายรอบผมก็ได้ยินเหมือนมีเสียงเด็กอยู่ด้วยกันหลายคนมีเสียงหัวเราะของเด็กไม่ต่ำกว่าสี่ห้าคนแน่ๆก็เลยสงสัยเดินขึ้นไปที่ชั้นสองฟังให้แน่ใจผมไปหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอนเล็กที่น้ากับหลานอยู่ได้ยินเสียงน้าหยอกล้อกับหลานแล้วก็ได้ยินเหมือนมีเสียงเด็กคนอื่นหัวเราะอยู่ด้วยผมก็นึกในใจน้าเอาเด็กที่ไหนมาเล่นด้วยหรือเปล่าเลยตัดสินใจเคาะประตูแล้วเสียงหัวเราะก็เงียบไป น้าเปิดประตูห้องออกมาเห็นผมแล้วนะก็ถามว่าอ้าวกลับมาแล้วหรือหิวไหมเดี๋ยวนะลงไปทำกับข้าวให้กินพอดีวันนี้จะทำเอาไปให้คนแถวนี้ชิมด้วยผมก็เลยเข้าใจว่านะไปรู้จักคนแถวนี้เลยพาลูกเขามาเล่นด้วยหรือเปล่าก็เลยถามว่าอ๋อมีเด็กๆมาเล่นด้วยหรือครับนะทำหน้างงงเด็กไหนเด็กที่ไหนไม่มีนะมีแต่เจ้าตัวเล็กอยู่กับน้านี่ตัวเดียวว่าแล้วหลานก็โผล่หน้าออกมามองผมตาแป๋วผมก็เลยกลบเกลื่อนไปว่าอ๋อถามดูเฉยๆไม่มีอะไรนะลงมาทำกับข้าวสักพักแฟนผมก็กลับมาจากที่ทำงานตอนนั้นก็เริ่มหกโมงเย็นแล้วแต่แสงแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะยกแกงส้มออกมาจากในครัวนะแกหายไปสักพักหนึ่งก็กลับเข้ามาดูสีหน้าไม่ค่อยดีแฟนผมถามว่ากลับมาแล้วหรือเพื่อนบ้านเขาว่ายังไงบ้างนะอร่อยไหมผมมองไปที่นะเห็นแกถือถ้วยเปล่ากลับมาแกเงียบเงียบพยักหน้าอย่างเดียวแล้วเดินไปในครัวจัดแจงยกกับข้าวมากินกันนะก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ทำความสะอาดรอบบ้านเจอสารหักตรงหลังบ้านด้วยไม่รู้ใครเอาไปทิ้งตรงนั้นมีผู้จุดแล้วทิ้งเต็มไปหมดเลยสงสัยคนอยู่เก่าเขาจะไหว้กันยังไงเธอกับแฟนก็ลองหาสารใหม่มาเปลี่ยนหน่อยนะจะได้มีเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองหลังจากทานข้าวกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนตื่นเช้ามานะก็มาบอกว่าจะกลับบ้านแล้วนะมาอยู่หลายวันเกรงใจผมกับแฟนก็แปลกใจอยู่อยู่ทำไมรีบกลับแต่ก็ไม่ได้รั้งอะไรกลับมาจากที่ทำงานผมกับแฟนก็ใช้ชีวิตตามปกติกินอาหารถุงตามเคยบ่นคิดถึงนะที่มาทำอาหารอร่อยอร่อยให้ทานกันผมให้แฟนแชร์เน็ตจากมือถือแฟนเพื่อจะเล่นเน็ตกับโน้ตบุ๊กได้พอต่อเน็ตได้เราก็นั่งเล่นกันอยู่ที่ชั้นล่างสักพักอยู่อยู่เน็ตก็ช้าลงแฟนถามว่าเครื่องหมายคำพูดพี่เข้าเน็ตได้ไหมทำไมของหนูมันโหลดหน้าเว็บนานจังเครื่องหมายคำพูดผมก็เลยบอกให้เข้าไปดูที่ตั้งค่า Wi-Fi ซิอยู่อยู่แฟนก็ถามว่าเครื่องหมายคำพูดที่มือถือที่ต่อเน็ตหนูอยู่ไหมเครื่องหมายคำพูดผมเอาโทรศัพท์มาดูแล้วก็บอกว่าเครื่องหมายคำพูดเปล่านี่พี่ไม่ได้เปิด Wi-Fi เครื่องหมายคำพูดแฟนผมก็พูดขึ้นว่าพี่เราอยู่กันกี่คนนี่ทำไมมือถือหนูมันโชว์ว่ามีคนต่อ Wi-Fi อยู่สองเครื่องผมก็เลยปิดโน้ตบุ๊กของผมแฟนก็บอกว่าเครื่องหมายคำพูดอืมเหลือต่ออยู่เครื่องเดียวแล้วเครื่องหมายคำพูดเครื่องหมายคำพูดอ้าวแล้วอีกเครื่องของใครเครื่องหมายคำพูดตอนนั้นมองหน้าแฟนแล้วก็พากันงงพยายามนึกว่าเรามีอุปกรณ์อะไรที่ต่อเน็ตได้อีกไหมแต่ก็นึกไม่ออกอยู่อยู่แฟนก็พูดว่าเครื่องหมายคำพูดหรือว่าน้าลืมมือถือไว้ไปดูในห้องที่น้านอนซิเครื่องหมายคำพูดเราก็ต่างพากันเดินขึ้นไปที่ห้องนอนเล็กชั้นบนแฟนยืนอยู่หน้าประตูห้องผมเดินเข้าไปในห้องนอนมองหามือถือที่เตียงที่โต๊ะ แต่ก็ไม่เจอสักพักแฟนก็บอกว่าเครื่องหมายคำพูดอ้าวหายไปแล้วสัญญาณการเชื่อมต่อหายไปแล้วเครื่องหมายคำพูดแฟนก็ได้แต่พูดว่าเครื่องหมายคำพูดแปลกจังของใครมาแอบต่อเน็ตกับเรานะสงสัยคนข้างบ้านเครื่องหมายคำพูดคืนนั้นหลังจากเข้านอนกันกลางดึกอยู่อยู่ผมก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงผู้หญิงสะอื้นไห้อยู่ข้างๆผมนอนหันหลังให้แฟนพอจะหันไปดูแฟนผมก็ถึงกับผวาใจหายว่าเจอแฟนนั่งพับเพียบก้มหน้าสะอื้นไห้อยู่ท่ามกลางความมืดผมรีบลุกขึ้นไปจับตัวแฟนแล้วถามว่าเครื่องหมายคำพูดร้องไห้ทำไมเป็นอะไรเครื่องหมายคำพูดแต่เธอไม่ตอบผมเลยก้มมองดูหน้าแฟนเห็นหลับตาอยู่ก็เคยคิดว่าสงสัยละเมอเลยเขย่าตัวเธอแรงๆจนเธอตื่นเธอมองหน้าผมแล้วก็ถามผมว่าเครื่องหมายคำพูดอะไรเครื่องหมายคำพูดผมก็บอกว่าเครื่องหมายคำพูดละเมอหรือเปล่านี่ลุกมานั่งทำอะไรเครื่องหมายคำพูดเธอก็พูดว่าเครื่องหมายคำพูดอ้าวหรือหนูละเมอหรือเครื่องหมายคำพูดว่าแล้วเธอก็นอนต่อเหมือนคนไม่รู้เรื่องอะไรด้วยความง่วงตื่นเช้ามาผมไม่ได้เล่าเรื่องที่แฟนนอนละเมอให้ฟังวันนี้วันเสาร์แฟนผมต้องกลับบ้านต่างจังหวัดเธอจึงดูยุ่งยุ่งอยู่กับการเตรียมกระเป๋าเดินทางจนแทบไม่ได้คุยอะไรกันมากนักแฟนพูดว่าพี่วันนี้พี่อย่าลืมไปนิมนต์พระไว้นะว่าจะมาทำบุญบ้านวันไหนหนูจะได้ให้ญาติมาช่วยพอช่วงสายสายเธอก็ออกเดินทางไปต่างจังหวัดประมาณช่วงสี่โมงเย็นแฟนโทรมาหาผมบอกว่าเครื่องหมายคำพูดพี่พี่อยู่คนเดียวได้ใช่ไหมเครื่องหมายคำพูดผมก็เลยสงสัยว่าทำไมแฟนถามแบบนี้เครื่องหมายคำพูดพี่หนูไม่อยากพูดให้พี่กลัวนะแต่อยากให้พี่ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีเครื่องหมายคำพูดผมก็ยิ่งสงสัยว่ามันเรื่องอะไรแล้วแฟนผมก็เล่าให้ฟังว่าเจอน้ามาหาที่บ้านแม่แล้วแกก็มาเล่าให้ฟังว่าอย่าอยู่เลยบ้านหลังนั้นผีเยอะนะแกบอกว่าตอนเอาถังขยะไปทิ้งหน้าบ้านถังขยะมันอยู่ตรงข้ามเลยต้องเดินข้ามถนนไปอยู่อยู่มีป้าที่อยู่บ้านตรงข้ามยืนอยู่ในรั้วถามว่าเครื่องหมายคำพูดทำอะไรกินกันหรือกลิ่นหอมมากเครื่องหมายคำพูดนะก็เลยยิ้มทักทายไปแล้วก็บอกว่าเครื่องหมายคำพูดเดี๋ยวหนูจะทำมาให้กินนะป้าเครื่องหมายคำพูดแล้ววันต่อมานะทำแกงส้มไปให้พอเดินเข้าไปในรั้วบ้านด้านหน้าบ้านดูสภาพเหมือนบ้านปกติแต่พอเดินเข้าไปดูดีๆมองทะลุกระจกหน้าต่างไปถึงเห็นว่าสภาพข้างในไม่มีอะไรเลยเป็นเศษอิฐเศษปูนตกเกลื่อนในบ้านหน้าต่างด้านข้างก็แตกทุกบานผ้าม่านก็ขาดขาดรุ่งริ้งนะเห็นนี่ขนลุกสู้เลยเฮ้ยนี่มันบ้านร้างนี่หว่าแกเลยตัดสินใจ สาดแกงส้มไปตรงแถวแถวพุ่มต้นไม้หน้าบ้านป้าแล้วก็รีบเดินออกมาพอแฟนเล่าจบผมนี่เสียวหลังวาบเลยมองรอบบ้านแล้วดูวังเวงเลยคราวนี้พอวางสายกับแฟนได้ผมก็สงสัยว่าน้าพูดจริงหรือเปล่าก็เลยออกไปดูบ้านตรงข้ามพอไปถึงหน้าบ้านสภาพบ้านถ้าไม่สังเกตอะไรก็เหมือนบ้านปกตินี่แหละแต่อ้อมไปดูด้านข้างบ้านจะเห็นว่ามองทะลุหน้าต่างไปเห็นผนังถูกทุบบางส่วนมีก้อนอิฐก้อนปูนตกเกลื่อนกระจายสภาพแบบนี้ไม่มีคนอยู่แน่ๆเท่านั้นแหละผมนี่รีบเผ่นเลยครับไม่หันหลังไปมองเลยกลับเข้าบ้านแล้วนั่งคิดคืนนี้จะเอายังไงสักพอพานไม้หันอากาศอยู่อยู่ลูกบิดประตูหน้าบ้านก็เปิดได้เองมีชายคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาแล้วเขาก็ชะงักมองหน้าผมที่นั่งอยู่ตรงโซฟาผมก็มองหน้าเขาแล้วเขาก็ถามว่าเครื่องหมายคำพูดคุณเป็นใครมาอยู่ในบ้านผมได้ไงเครื่องหมายคำพูดโปรดติดตามตอนต่อไปสามมหภาค